สวัสดีครับ ผมยูเลียสนะครับ21 AK นะครับผมน้องอยู่ป.1 แล้วก็ถัก dreadlock มาปีนึงแล้ว เวลาสระผมยากไหม ไม่ยากเนาะไม่ยากเพราะว่าสระเองหรือให้พ่อสระให้
ให้พ่อ
ไม่ยากเพราะว่าให้พ่อสระให้ <laughs> พี่บูมครับ แล้วก็สระผมบุ๊กลินเนี่ยมีเส้นผมหลุดขาดบ้างไหมครับพี่บูม
ไม่มีครับ
โอเค1 ปีก็ไม่ได้มีเส้นผมขาดอะไรนะครับ
มาถักเถอะครับไม่เจ็บหรอกครับพี่
โอเค ขอบคุณครับบุ๊กลินพูดแล้ว โอเค มาถักนะครับ ไม่เจ็บหรอกครับ แล้วก็น้องอยู่ป.1 น้องถักมาปีหนึ่งแล้ว แล้วก็คุณพ่อเป็นคนสระผมให้ก็ไม่ได้มีเส้นผมขาดนะครับ การดูแลไม่ได้ยากขนาดนั้น สามารถสระผมได้ให้ความรู้สึกเบาสบายเหมือนกับผมจริง แล้วก็ dreadlock ของเราสำหรับเคสผมบางก็เราไม่ได้ใช้วิกนะครับ เราไม่ได้แปะกาวนะครับ แล้วก็ dreadlock ก็จะอยู่คุณ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดคุณดูแคตตาล็อกเราแล้วคุณชอบคุณสามารถทัก21 AK มาได้เลยนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมกับบุ๊กลินไปละ สวัสดีครับ